ตอนนี้ญาติโยม อาตมาก็ยังอยู่ที่จันทบุรีนะที่จันทบุรี ตรงนี้เป็นวัด เขาชวัง นะเขาชวัง ก็จะเน้นเป็น ศิลปะในการแกะสลัก ไม้ดูตามเสาผนัง เขาชวัง จังหวัดจันทบุรี นี่ขึ้นกับอำเภอ
โป่งน้ำร้อน โป่งน้ำร้อน
โปร่งน้ำร้อนนะ โปร่งน้ำร้อนโปร่งน้ำร้อน ทราบแล้ว โยมดูศิลปะไม้นะเดี๋ยวให้ช่างกล้อง ถ่ายให้เน้นๆดูเสาไหน ก็เป็นงานประดิษฐ์ประดอยด้วยช่างแกะสลักนะ ฝีมือ ก็น่าจะเน้นไปทาง เมื่อกี้เจอช่างถามว่าศิลปะนี้เอ๊ะ มาจากเหนือมาบอกมาจากเชียงรายเขา ช่างเขาทำเห็นเป็นรูปปั้น มี ทรงแหลมๆคล้ายๆเคยเห็นศิลปะของ อาจารย์เฉลิมชัยนะก็ดูก็ เลยถามว่ามาจากไหนบอกอ๋อเชียงรายนะ ศิลปะ สาธุ มาจากไหนกัน
มาจากกรุงเทพครับมาเที่ยวครับ
อ๋อกรุงเทพ มาจากสระบุรี
ครับผม <laughs>
ตามสะดวกนะ ดูศิลปะดูตามเสา ตีเน้นเสาให้เห็นนะเห็นการแกะสลัก เน้นงาน ฝีมือ ช่างที่ประณีต แต่ว่าประเทศเราก็มีดี ในสไตล์ของประเทศเราโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเรา ก็จะมีความงดงามในศิลปะ หรือวัฒนธรรมของไทยเรา ก็จะมี ไม่ใช่เราไปมองของคนอื่นเขาดีพอของเราจะทำเราก็ว่าอย่างนั้นว่านี่ไปติดวัตถุอย่างนั้นงี้บอกเลิก พวกที่มองใน แง่ลบกัน ประเทศเราเอง ใครทำอะไรดีแล้วก็ดีเนาะส่งเสริมกัน ไม่ใช่ วัดไหนเขาทำก็โอ้ พุทธเจ้าไม่ได้สอนเพี้ยนอีกแล้ว เรียนรู้มากกว่าพุทธเจ้าอีกแล้วอ้างพุทธเจ้าตลอดเกิดทันหรือเปล่า วัดพระแก้วเห็นไหมก็เป็นที่เชิดหน้าชูตา คนก็หลั่งไหลกันมาปีๆเงินเข้าไม่รู้เท่าไหร่ประเทศเราเรื่อง คนมากราบไหว้ศาสนา อยุธยาก็เมืองเก่าก็วัดทั้งนั้น ปีๆดึงนักท่องเที่ยวมาได้เงินกี่หมื่นล้าน ก็จากอะไรก็จากนี่แหละศิลปกรรมของศาสนา ถ้าลองไม่มีอะไรเป็นที่ว่าง ใช่มันก็ไม่มีอะไร แม้คนที่พูด มองให้มันกว้างๆอย่ามองอะไรเป็นแบบ คนตาเดียวความเห็นตัวเองมันถูกในจุดหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ อย่าไปปรามาสใครใครทำดีก็สาธุเนี่ยโยมดูศิลปะ นะ ไอ้เรื่องนิพพานก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่อง การอยู่ในสังคมโลกมันก็ต้อง มีโลกมีสังคมอยู่ เราก็ยังอยู่ในโลกสังคม ยังใส่เสื้อผ้า ยังมีการ ดูศิลปะที่เขาทำอย่างเงี้ย ความตั้งใจที่คนเขาทำให้เราได้ชมเห็นงดงาม เห็นไหม ดูโห มอง ไม่ใช่เป็น มันต้องใช้หัวใจทำด้วย แต่เขาสื่อออกมาในสิ่งที่ดีเป็น สิ่งที่งดงาม ไม่ใช่เอะอะก็บอกตรงนิพพานนิพพานไอ้คนพูดไม่เห็นมีใครนิพพาน มีแต่คุยนะราคาคุย เจ้าคุณสุนทรเนี่ย มาทำให้เหมือนเจ้าคุณสุนทร เดี๋ยว
หลวงพ่อผมอยากเจอนานแล้ว
อ๋อ
ผมฟังธรรมะหลวงพ่อประจำ
แล้วกำลังไลฟ์สดให้คนมาได้ดูไม่เป็นไรครับพูดได้เลย
นะ
เขาชวังใช่ไหมเนี่ย
พอดีมองเห็น
อ๋อ
ท่านเจ้าคุณสุนทรนะ
ใช่
อ๋อครับ
กำลังชมว่าให้คนมาดูศิลปะ ว่าศาสนาเรามีดี ไม่ใช่พอพูดศิลปะก็จะแต่นิพพานจะบอกไม่ใช่ พระเจ้าสอนมีทานศีลภาวนา ไปเดี๋ยวทางนั้น
ครับผมโอ้ดีใจครับ
โยมไหนที่มาจันทบุรีมาทางอำเภอ โปร่งน้ำร้อนนะ ก็มาที่วัดเขาชวัง วัดเขาชวัง มีความงดงาม
อันนี้เพิ่งทำ
เดี๋ยวท่านนำพาไปเลยข้างบน
ครับผมครับ
เจ้าวาด
เปิดไฟแล้ว
เจ้าวาดท่าน
โอ้ขอบคุณมากๆครับผมฟังธรรมะเปิดธรรมะ
อ๋อดี
ที่เทศประจำโยมฟังวันพระ
อ๋อ
ครับนิมนต์ครับ
นี่เป็นไม้ตาลนะ
อันนี้เป็นไม้ตาลครับอันนี้เป็นไม้มะพร้าวครับผมไม้มะพร้าว
โอ้
ไอ้นี้
นี่มาตั้ง สืบมา
ขออนุญาตได้ปี51
อ๋อนี่เป็นแค่รุ่นแรกเหรอเนี่ย
ครับผม
อ๋อเจ้าวาดรุ่นแรกนะ
ครับผม
อ๋อ
ไอ้นี่เป็นไม้ตะเคียนครับแต่
โอ้โห
ประดับอัญมณีครับ2 ล้านกว่าเม็ด
โอ้โห
ยาว 9 เมตรครับ
อ๋อ
ยาว9 เมตร
เกิดมาโยมมาดูนะเนี่ย
ยาว9 เมตร
โยมใครที่มาถึงวัดเขาชวังหรือว่าอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เนี่ย ดูไว้โยม ความงดงาม
ก็
ใช่ ออกธรรมสัญจรอยู่ตอนนี้
อัน นี้ก็ไอ
เห็นในเฟซ
้ นะฮะ
ติดตามอยู่
โอ้ดีมากเลยเห็นแล้ว
นี่ไอเดีย สุดยอดเลยเนี่ย
ครับผมพอดีเมืองจันทบุรีมันเป็นแหล่งพลอยครับก็เลยถ้าไปอยู่แต่กับคนรวยก็คนยากคนจนก็ไม่ได้สิทธิ์ได้เห็นก็เลยเอามารวมไว้วัดให้นักเรียนได้ศึกษาครับผม
โอ้โห
ได้ศึกษา
ล้ำค่าเลยนะ
ครับผมยาวลงไปข้างล่าง
โอ้โห
ครับ 9 เมตรครับ
ลงข้างล่าง 9 เมตรเหรอ
9 เมตรอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดครับกำลังทำงานอยู่ข้างล่างกำลังประดับ
โอ้ อ๋อยังนี่เสร็จครึ่งหนึ่ง
ครับผมครับ
โอ้ ให้โยมดูดิ ความตั้งใจของเจ้าวาดที่ทำถึงบอกเราต้องดูเจตนาของผู้สร้างด้วย ไอ้คนที่จะพูดแต่นิพพานนิพพานบอกเลิกได้แล้วไอ้คนพูดยังไม่นิพพานทั้งนั้น ชอบตำหนิคนนั้นคนนี้สิ่งที่ดีงาม นี่เขาสื่อถึงพุทธเจ้าใช่ไหม
ใช่
ตอนเสด็จจาก ภูมิจากเทวโลกลงมาที่โปรดพุทธมารดา นี่ก็เห็นนี่ก็คือสัญลักษณ์ศาสนา ที่แสดงออกมาแล้วก็มีทรงไทยบ้าน ศิลปะ
ใช่ใช่ โอ้ยินดีใจดีใจได้เห็น
งดงาม
เนาะเห็นแต่
พระอธิการหนูทอง
ช่วยชาวบ้าน เห็นช่วยชาวบ้านโอ้ขอจับหน่อยนะครับโอ้ดีใจมากครับ
หาสจิตโต <laughs> มือผมด้านนะ
เลยนะครับช่วยเหลือคนมากเลย ผมเปิดธรรมะประจำแต่วันนี้ผมต้องขอธรรมะไว้อันเก่ามันรู้สึกมันเป็นแผ่นซีดีอะ
อ๋อเดี๋ยว
มีโยม
มีเฟซได้ให้
ครับผมมีโยมไอ้ที่เขาไปที่วัดนะครับเขาเอามาให้เขาอยู่บึงชนังอ่ะเขาจะไป ปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อประจำอ่ะ เพราะว่านะ
สุดยอดเลยนะ มีหมดเลย เล่าถึงประเพณี
จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ไทย โอ้โห
อันนี้เป็นแบบนี้ที่ใส่ไว้ มันกำลังปักไป ตรง
โอ้โห
อันนี้จะเป็นพระโอบทองคำใส่
สุดยอดเลย เดี๋ยว
ไอเดีย
ขอร่วมบุญสักหมื่นด้วยจะได้มีส่วนร่วม
ครับผม เนี่ยอันนี้อันจะใส่พระธาตุ
นะ
ตัวนี้หล่อ
จะได้มีส่วนร่วมมาทันที่กำลังทำพอดีเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไม่ได้ร่วม อ๋ออันนี้จะตั้งไว้บนยอด
จะใส่พระ ได้บนยอดครับผม
งดงามมากโยมมาดูนะใครมาเขาชวังจังหวัดจันทบุรี ผ่านมาอำเภอโป่งน้ำร้อน
ขอใส่ พ่อใส่กรอบไว้
แวะเข้ามาเลย
มาท่านมา
สวยงาม
โยมแต่ก่อนโยมที่อยู่บาดาลไปรับใช้
สวยงาม
โยมชื่ออะไร
เนี่ย
ชื่อ โยมอะไรที่บาดาล
โยมชาติศาสตร์กษัตริย์ เป็น หัวใจหลักของบ้านเราเมืองเรานะ เรา ศาสนาเรา มีคู่มาช้านาน ครับ ตั้งแต่บรรพกษัตริย์ก็ เคารพสักการะบูชามาจนถึงปัจจุบัน ก็อยู่เย็นเป็นสุขกันเรื่อยมารุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งนะ ใครมาก็จะไปทำเก่ง เกินกว่า บรรพชนที่เคยดูแลกันมาในศาสนา ของดีเรามีเยอะศาสนาสื่อไม่นำเสนอ ไปเอาไอ้ที่เป็นกาก 1% 2% มาเสนอพระมีเป็นหลายแสน 200,000 กว่า ถ้าจะเล่าความดีพระเยอะเยอะจน สื่อก็ไม่ลงกัน
มัน
แต่ของไม่ดีนิดหน่อยนี่เห็นเลยโอ้โห
เพราะว่างานปูนปั้น
ทำให้คนเขาเข้าใจคลาดเคลื่อนเยอะสังคม เลยเข้าใจ
ท่านเจ้าคุณครับไอ้นี้ทำจากพลอย
อ๋อ
รูปราชการที่10
อ๋อ
ทำจากพลอยได้แท้ครับ
นี่
ทำจากพลอยครับไม่ใช่รูปวาดนะครับเป็นพลอยดิบครับผม
อ๋อ
เป็นพลอย
เป็นพลอยดีดเหรอ
ครับเป็นพลอยดิบด้วยกัน
อ๋อพลอยดิบ
หกชนิดครับ
อืม
ก็จะมีเหลืองก็ ครับ อันนี้เป็นทับทิมครับผมทับทิม บุษราคำ
มีรูปของ
บุษราคำแล้วก็มีตักอีหลา มีไวท์ซัฟไฟร์มี
บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10
ครับ ก็ แล้วก็อันนี้เป็นไพลินครับ เป็นจริงๆถ้าดูเหมือนรูปวาด
นึกที่แรกนึกว่าเป็นสีกลายเป็นพลอยเลยนะ
ครับ เอา ครับเอานี่เรียงครับ
โอ้โหใช้เวลาเท่าไหร่นะ
เรียงล้ำค่าครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนกับ10 วันครับอันนี้
ทำกันกี่คนนะ
ทำเยอะอยู่ครับผมแต่ใช้พลอยหนัก10 กิโลครับ
โอ้โห
พลอยดิบหนัก10 กิโล
นี่ถ้าเข้าถึงพระเดชพระกันเนี่ยก็คงจะปลาบปลื้มปิติ
ครับผมครับผมไม่มีวาสนาไปถึงครับผมพระบ้านนอกนะ
<laughs>
ผมอยากจะไปถวายท่านนี้นะ
อ้าว
แต่เป็นงาน
แต่นี่ สุดยอด ที่มีความคิดไอเดียนี้สุดยอดเลย
จับได้เลยฮะ
โอ้โห โยม ดู ตีท้ายชัดๆนะ โอ้โห ใช้คำว่าโอ้โหโยมแต่มาบอกโอ้โหนี่โยม ฮะ อย่าไปจับดีกว่าเพราะเดี๋ยวหลายคนจะหมองปล่อยดูแต่ตาดีกว่าแล้วพวกพลอยพวก มือเราเค็มที่ปล่อย
ข้างล่างเหมือนวิถีชาวบ้านแต่ว่าข้างบนเป็น
ยังลึกไปอีกนะโยมเขาท่านบอกว่า9 เมตร
ก็จะมองขึ้นได้เลยครับมองตรง ขึ้น
ปัจจัย
ไอ้
เขาร่วม เดี๋ยวถวายท่านนั่งถวายท่าน ไปถวายจะได้มีส่วนร่วม <laughs> ยังร่วมทันอยู่
15,000
เท่าไหร่
เล็ก 15,000 เล็กรวม 5,000
อ๋อ ได้ร่วมเป็น 15,000 นะลูกศิษย์ร่วม 5,000 ผม 10,000 สาธุ โอ้โยมสุดยอดเลยตั้งแต่ข้างบนนะเห็นไหม เห็นช่อระยะไฟ เป็นดอกบัวนะ คนทำเขาตั้งใจทำเรามาแล้วก็ต้อง ชมเชย นะ ใครที่มาตำหนินี่ จิตเขาเป็นคนที่ ไม่ได้มองในแง่ดีแล้วเขาจะเจริญได้อย่างไงนะ สิ่งดีๆงามๆโอ้ยดูดิ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดของไอเดียเลย สาธุจริงๆนะ โมทนาสาธุ เพียงแค่นี้ก่อนนะญาติโยมนะ ถ้าโยมจะมาก็คือที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอโป่งน้ำร้อน แล้วก็วัดเขาชะวังวัดเขาชะวัง นะ โยมก็สามารถเข้ามาชมได้นะก็ขอโมทนาสาธุ ฮะ
มันไม่พูด
นี่นะ ก่อน จะยุตินี่คือเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบันนะ แล้วก็อาตมาก็มาร่วม ด้วยช่วยกันนิดหน่อย ไม้แกะสลักแต่ละเสาก็จะงาม แต่พอเห็นเสานี้เสาอื่นก็เลยตกไปเลย
5 ปีแล้วทำมาอยู่นี่เพิ่งฟังธรรมะหลวงพ่อ
นะ ถ้า พอให้ดูเสานี้เสาอื่นเลยด้อยมันหมดเลย
อะไรครับ
<laughs> ทีแรกว่าจะดูทีละเสา ทีแรกเราชมจากเสาว่าสวยสวยสวยพอมาเจอเสานี้ปั๊บี
พอด ครับ
หลุดเลยเสาอื่นหลุดหมดละ ก็ขอเจริญพรนะสาธุ